แรกรอบแรกนะครับอันนี้หลีนะ
รวมได้ประมาณหกร้อย
อันนี้สี่ค่ำเองนะครับเพราะว่า
ไอ้หลังบอกเมียว่าซื้อมาจากนู่นเชียงรายอ่ะ
เดือนจะขึ้นเร็วนะครับสี่ทุ่มจะขึ้น
แต่พูดก็มี
เราจะรีบเข้า
โอเคครับ
ตอนนี้นะครับ
ไม่ได้โฉมมาแล้วว่า
ตอนนี้ครับเห็นหมึกเป็นฝูงนะครับ
ไอ้เขียนน้อยครับ
ไม่ได้โฉมมาแปดโลไม่ได้โฉมสิบสองโลมา
นะครับ หมึกขึ้นเป็นฝูงเลยอ๋อนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
เอาเลย สี่ร้อย
เห็นไหมครับ ขาวอยู่นะครับลอยลอย
ร้อยกว่าแล้ว ปลาเนี่ยปลาเดี๋ยวส่งไปชิงโชคครับ
นะครับที่หมึกนะครับลอยอยู่นะครับขาวๆโอ้โหเยอะครับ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 
เยอะไหม
เยอะครับโอ้โห
สามร้อยกว่า
นี่ครับ นี่นะครับผลงานครับผลงาน นี่ครับนี่วันนี้สี่ค่ำเองนะครับเนี่ยขนาดนี้นะครับเอ้ยระวังออกนะครับโอ้
ไม่ออกหรอก
โอ้โห
เป็นยังไงเป็นยังไง
บนลบบนลบ
เป็นยังไง ไหนบอกว่าสี่ค่ำ
นี่
อันนั้นอันนั้นตักตัก
รอบตักที่หนึ่งครับ
น้ำอ่ะน้ำ
ตักที่หนึ่งครับ
แม่งใจชื้นตั้งแต่ลงไปไม่ทันไรก็ดับแล้วอ่ะ
อืม
ใจชื้น ตักละห้าสิบได้ไหมเนี่ย
ปลาพอแล้ว
ตักละห้าสิบ
อ่าตักได้อ่ะ ตักละสามสิบครับ
ร้อยร้อยแล้ว สองตัก
เฮ้ยตักเป็นสามสิบนั่นแน่
ห้าสิบ
ได้แปดตักก่อน
สามแล้วครับ
ตัวกำลังเขียวเนี่ย
เราเราเรา เอ่อช้อนหมึกอย่างนี้ไม่หมึกไม่ช้ำนะครับ
สองร้อยผ่านแล้วครับ
มีที่ตราดเนี่ยครับทางตะวันออกเนี่ยที่ว่า
ไม่ถึง
ช้อนแบบนี้แบบยกยอ หมึกไม่ช้ำ
น้ำตัก
สี่แล้วครับสี่ไปแล้วครับ
สามครึ่งเอง
ไม่ดาวไม่ดาว
ห้าแล้วนะครับ
แล้วพวกเราก็ประสบความสำเร็จในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
มีเหยื่อง่าย
พฤศจิกายน
อันนี้
ดาวดาว
ห้าตักแล้วครับ
ดักนะ
ห้าห้ายี่ห้าสองร้อยห้าสิบ
ได้
ตกด้วยสามร้อยกว่าแล้วครับ
โดยเฉพาะพี่อาร์ตที่
คน เซียนทั้งหลายลุ้นหน้าดูวันนี้
ครับ
ครับเห็นชัด มีอยู่ใน ท่านของเรานะ
สองร้อยได้ไหมพี่อาร์ตเนี่ย
ได้ได้ได้
เยินวอยุนตอนนี้เยินวอยุน
ครับเช้าแต่เช้าครับพอถึงหมาย
เยินวอยุน
เราก็ล้างหน้าล้างตากันนะครับ
ไปเลยท้ายเรือแน่นอน
ตอนนี้ก็ ไม้แรกเลยครับบังเลาะจับเลยนั่งแท่นนั่งแท่นที่เดิมครับ
ได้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 เล่นดิอันนี้เดี๋ยวผมจะไปเอากล้อง เนี่ยเนี่ยเอาดอยเล่นเลย
ครับเดี๋ยวจะดูนะครับตัวแรกของเราจะเป็นอะไรนะครับ
เฟิร์สแชมป์เฟิร์สแชมป์
ใครเสร็จแล้วลงเลยครับลงตามได้เดี๋ยว
ใกล้เกินไป
เฟิร์สแชมป์เฟิร์สแชมป์
ผมจะลงไปมันยังไม่ถึงดินเลยครับ
เฟิร์สแชมป์เฟิร์สแชมป์
โอ้โห ร้องครับไม้แรกครับไม่ได้ตกมาหนึ่งปี
เอ้ยต้องหญิงใหญ่อะใหญ่
ใช่เหยื่อเราเมื่อคืนนะครับได้วันเจ็ดแปดร้อยตัวครับ สุดยอดเหยื่อ วันนี้เรา เต็มที่ครับอีกอีกสามวันครับ ตอนนี้น้ำประมาณหกสิบเมตรนะครับตอนนี้ ตะกัว
กิโล
ครึ่งโล น้ำเชี่ยวพอสมควร
ตัวห้าสามขีด
วันนี้วันนี้ห้าค่ำครับเมื่อคืนสี่ค่ำ <laughs> แม่
ขาด
เอา
ขาดไปแล้ว
เอาครับนี่เพื่อนจิ๊ก เพื่อนจิ๊กอยู่นะครับอินซี
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นก่อนเอาละเอาละขึ้นก่อน
กินครับนี่ก็นี่นี่นี่ลองอ่านก็กินครับ อยู่เปล่า โอ้อะไรวะ อ่าตอนนี้ถ่ายน้องอาร์ตแล้วกันปลาหน้าดิน ปลาหน้าดินแล้วกัน
เดี๋ยวมันลง
ปากนุ่มอย่างนี้วะ
ไปแล้ว
หืมไปอีกแล้วเหรอ
อ๋อหมูวิ่งเหรอ อยู่อยู่
แต่มันเป็นหมูสี
อ๋อโอเคไปแล้ว โอ้ตัวกันน้อยนี่ครับ
ช่วง เอาหมอเกี่ยวไอ้ไอ้ยอดไอ้ยอด
มาตัวเอาเหยื่อเหยื่อ
โอ้โห
เฮ้ย
เหยื่อเป็นมาไอ้เหยื่อตาย้
ไอ ไอ้เหยื่อไอ้เหยื่อลงเลยเหยื่อลงแต่มันมีฝูงมัน
เออโตโต
แล้วหนูเลี้ยง
มา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อยู่แล้ว
เอ้ยมันมีตัวใหญ่มันมีตัวใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โต้ก็กินจิ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวจิ๊กจิ๊กก็กินจิ๊กก็กิน
จิ๊กกินจิ๊กกิน
จิ๊กก็กินจิ๊กก็กิน
จิ๊กก็กิน
อ๋อเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวอ่านี่นี่
จิ๊กก็กิน เออเออเออเดี๋ยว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 
อาร์ตลงนิดเดียวนะครับ
เออเกี่ยวเกี่ยวนิดนึงเออนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนมามาส่งเพื่อนมันเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนเออเออพี่เลี้ยงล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 งไปเลยพี่เลี้ยงลงไปเลยเออ
เออ เอาเลยนะครับลง เออครับครับ
เอาละครับคุณจะมุนวุ่นวายกันนิดหน่อยแล้วฮะ
โต้โต้
โต้แดกเฉยเลย ลงไป
น่าโดดครับโดด วันนี้เราเหยื่อจิก ไปใส่ปากมันครับ โอ้โห
โอ้ยโดดไป
ครับนี่ครับนี่ครับของจริงครับ มันดีมันดีมันดีไม่รู้อะไรนะครับ แต่อีโต้มันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่อีโต้ก็อินซีนะครับตอนนี้ ฮะ ไม่ใช่อินซีอ่ะ อ่า อีโต้น่าจะคน น่าจะเป็นอีโต้เพราะมันป้วนเปี้ยนอยู่ กินหมดนะครับ
โยโยโยยอดโย
อยู่ เห็นไหม
ข้างเปล่าวะ
อีซี
เดี๋ยวข้าง
อ๋ออีซีครับอีซีหนึ่งตัวครับอีตัวเล็กครับตัวเล็กตัวเล็ก
ไปอ่าเจอแล้วสายใครครับ
ครับ โอ้โห
อ่าให้มาดีนะให้มาดีมาที่ครับ
เลย เดี๋ยว
ยกปากด้วย
ไม่ใหญ่ยาก
ยกปาก
เหยียบปากครับอ่า จับครับจับครับตรงดินโอเคครับ
หลายถ้าไม่เจอช้า
ตอนนี้เราก็ มาถึงหมาย
เจอเราก็สบายแล้วบ้าบอแล้ว
สำคัญอีกหมายหนึ่งนะครับ เป็นหมายปลาช่อน ปีซังครับ
เยี่ยมยาก
ไม่เล็กตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ขืนยาง ตัวนี้น้ำห้าสิบสองครับ
สิบสองครับ
เฮ้ยหกสิบสองหกสิบสองไม่ห้าสิบสองหกสิบสอง
แล้วเหยียบหมดยังวะยอด แล้วเหยียบหมดยังวะ
ไม่พันไม่พันไม่พัน เหรอ
ทางสองทีเหลือง
เหรอ
เมาหรือเปล่าตาลาย ยืนปากปากหน้าห้องน้ำ
ถังนี่
อ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็น
ข้างล่างนอนคว่ำเป็น
ขาว ขาวขึ้นมาแล้วครับตัวกระมังครับโอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้ไอ้โฉมเอ๊ะ อังเกยครับอังเกยไผ่สีทองครับโอ้โห กินกลางวันแล้วครับ โอ้โห อังเกย ขึ้นนะครับ โอ้โหไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่อ่าอย่าลิ้นจับหน่อยครับอ้าว เอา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 โอเคครับอย่าลิ้นครับ
ของเรากำลังอัดครับ
โอเค
อ่าสงสารยายช่อนครับ
อืม สุดยอดตัวนี้ นั่นกินเบานะ
บอกไม่เกิด
น่าจะเป็นผม
จบเลยนะบอกก่อน
อ่ามันตบจุกนะให้พี่อาร์ต
ฝีมือ
โอเคครับ
ครับบางล้อกำลังอัดอยู่ครับเนี่ยยังไม่ขึ้นเลย เห็นว่าขาวเหมือนกัน น่าจะเป็นโฉมเหมือนกันครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ <laughs> มามาก็มาคู่นะถ้าใหญ่ก็กินเพราะกินพร้อมกันเลย ได้เวลาเวลา เออถึงพื้นนะ ถึงพื้นก็อ่านแล้ว ทีมงานตกปลาทุ่งคูครับเนี่ยนี่นี่นี่ใส่เสื้อตกปลาทุ่งคูเลย นะยังไม่เถียงอีกเหรอ โอ้โหนะขาวจั๊วแล้วครับเห็นแล้วครับตะขอครับตะขอตะขอครับตะขอครับ อ๋อดอยอยู่นั่นเลยใช่ไหมครับครับโอเคครับ เย้ลอยแล้วครับยอมยอมแล้วครับยอม ยอมแล้วครับ
ปลาอะไรเนี่ย
ยอมแล้วครับ ครับโอเคครับฮะปลามันชอบความกินข้าวนี่แหละดูนี่อาหารเต็มโต๊ะไม่มีใครกินเลย ดูนะ <laughs> ไอ้โน่นโน่นขึ้นแล้วครับไอ้โฉมขึ้นมาแล้วครับโน่นโน่นโฉมใหญ่ครับ โอ้โห โฉมครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหันมาทางนี้หน่อยคุณดำ โอ้โห เออดูคุณดำครับคุณดำก็กำลังขึ้นอีกครับ อยู่ปะเนี่ย อยู่โอ้โห นู่นนู่นครับท้ายเรือครับท้ายเรือมองเห็นไหวๆอยู่นะครับ เมื่อกี้คันงงเลยครับ โอ้โห
อาปากเลยอ่ะบาง
เนี่ยเรากินข้าวกันด้วยมัน
อาปากเลย
ปลามันกินกัน รอบเรือเลยโอ้โหหมายนี่ เดี๋ยวหมายแข่งเลยแต่เราต้องมาตรงนี้อีกมั้งเนี่ย
ตามปาน
คุณดูคุณดำนะครับอะไร ดูคุณดำครับ เนี่ยดู ทำ พี่เผาพี่เผาจงพ่อเรายกอ๋อครับไปปากแหนบเองครับอ๋อนี่นี่นี่ทำกับข้าวไม่มีใครกินเลยครับ ปลาสวยอยู่โน่นอีกคนนึง เก๋าเก๋าอ๋อเก๋าครับเก๋าขึ้นมาแล้วครับนู่นนู่นครับ โอเคครับ อ๋อ อ๋อนอกหน่อย
สีหลุดยัง
อย่างเงี้ย
เด่น
ยังยังยัง
อ่าเห็นเป็นตัวแล้วเห็นเป็นตัวแล้วไปพี่เผาพี่เผา ลอยแล้วพี่เผาลอยเขาอย่าหันหันเข้ามาหันเข้ามาครับ หันเข้ามาหันหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับกำลังกำลังก๊อกสองครับมันมีก๊อกสองอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันอันอันหันมานี่อันอันหันมาเออ หันเข้ามา เอาหมุนขึ้น ปลาจะลอยแล้วครับปลาจะลอย นู่นนู่นนู่นหันหันมาหันมาดิหันมาดิหันมา หันมาหันมานี่หันมา หันมาหันมาหันมา เอาพี่เผา อืมขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ เขาครับช่อนครับ
อันนี้คุณอาร์ต จี เอ็ม นะครับ กำลังอัดปลาเรายังไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรนะครับ ผ่านไปยี่สิบนาทีเข้าแล้วนะครับเนี่ย
ใบขนุนครับ
เลย
ขึ้นมาได้เป็น
คุณอาร์ต จีเอ็ม
มีเฮ
สู้ไม่ถอยเลยนะครับเนี่ย
มีเฮ
อ่านี่หลังจากแกไปนวดมาแรงนี่ขาเขอดีอะไรเงี้ย
ลองขึ้นด้วยตักกินเลย โอ้
ค่อยๆค่อยๆเยอะครับค่อยๆเยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่เอ็นคุณเอ็นเอ็นของพี่มานี่
ติดขัดผมเนี่ยผมผ่อนให้อยู่
อยู่เฉยอยู่เฉย
ถึงไป
ก่อนแกมาแกบ่นปวดขาแล้วครับพอแกไปรับเพื่อนซีแกเหลียงพัทยา กลับมาแรงดี
แรงดีไม่มีตก
ยอดปลาหมึกท้ายเรือตวง
ถามได้เอามาหมึกสดหรือปลาหมึกย่าง
ท้ายเรือปลาหมึกตวง
ถามไหม
รีบดึงขึ้นไปเลยผมทำให้อยู่ดึงไป
ขอเข็มขัดเลยก่อน
เอาเข็มขัดแล้วครับแกไม่ไหวแล้วครับพายไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ได้นะพี่ พลาด
พี่อยากกระชากพี่อยากกระชาก
วันแล้วเนี่ยยังเอาขึ้นไม่ได้เลย
เอา
เฉพาะหมายนี้นะครับ อาร์ จี เอ็ม กดไปห้าหกตัวแล้วครับ
ขึ้นแล้วเว้ยดอยดอยมันขึ้นแล้ว ได้
ลงขึ้นไป
ขาห้อยไปเลย ขาห้อยไปเลยขาห้อย
ไม่ได้ลง ไม่ใช่พี่อาร์ตอ่ะ เกี่ยวพี่อาร์ตนี่มันติดคันผมลงไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึง เฮ้ยมันดังขึ้นขึ้นเว้ยดังขึ้นขึ้นเว้ย
แล้วโฉม
ฮะ ผมเหรอ
สู้แล้วครับสู้แล้วครับ
คนละตัวของของพี่กับฝั่งนู้นดึงได้เลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวต้องเยอะ
เฮ้ยคนละตัวที่ไหน
ของพี่อยู่ข้างล่าง
มันลากไปอย่าอย่าเพิ่งดึง
ของพี่อาร์ตอยู่นี่นี่
ของอาร์ตอยู่นี่ครับนี่ครับเรากำลังเกี่ยวขึ้นมาครับ
ปล่อยปล่อยปล่อยมันที่ทางไหนทางไหนก็ไม่รู้ปล่อยมันหน่อย
อันไหนไม่ปล่อยไว้ก่อนดิ
อยู่น้ำอีกตัวหนึ่งครับนี่ หมายนี้นะครับกินถี่มากเลย
โอ้นู่นนะนู่นนู่นลอยนู่นตัวนู่นนะนู่น
นี่ขึ้นมาแล้วครับแต่ดอยเกี่ยวขึ้นมาแล้วครับนี่ครับโอ้โห
นู่นของใครไม่รู้ นู่นนู่นหอยล็อกอยู่นู่นลอยนู่นนู่นฝั่งแล้วนู่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยมีแบตเปล่าวะ
น่าจะมีนะ
นี่ครับ ลอยนี่ตัวนึงครับนี่ครับอยู่บนเรืออีกหนึ่งตัวแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเกี่ยวใครล่ะ
ขอเกี่ยว
ใช้โยตกปลาหมึกนะครับตกไอ้โฉม
ปั๊มมาปั๊มมา
นี่ไงตะขออยู่นี่ไงเฮ้ย
เฮ้ยจะขอแค่เดี๋ยวโห
นี่ไงตะขอ
อืม
เอาขอถึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวปลามตื่นเดี๋ยวปลาตกใจอย่าเพิ่ง
เออเดี๋ยวติดแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวติดแล้วเดี๋ยวติดหาปั๊มมาปั๊มไหม
เดี๋ยวละ
เออ
อ่าขอเกี่ยว
อืมครับ
โอ้โหปลามันน็อก
อืมได้ขึ้นมาแล้วครับ
มันตกใจ เฮ้ยมีแบตเปล่าวะดูดิ
ไม่มี
ฮะมีแบตเปล่าดูดิ
มีไหมมีเบ็ดนะ ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับไม่มีขึ้นมาเลยครับช่วยยกเลยครับ
โอ้โหตัวนี้
เมายังไงก็ต้องโดนไหนอาร์ตอะเอาเข้าไปกินกัน
ไม่เกินห้านาทีนะครับปลาก็กินคัน อาร์ จี เอ็ม อีกแล้วครับ
นี่โชว์แมนวันแมนโชว์
อาโชว์ครับนี่
ชักเริ่มสั่นแล้วเว้ย
นี่นะครับจากการที่จะอัดปลามาหกเจ็ดตัวนะครับแกก็เริ่มสั่นแล้วนะครับ
สั่น
เราไม่ได้ตัดต่อภาพนะครับนี่ตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับนี่ อาร์ จี เอ็ม ครับนี่ อาร์ จี เอ็ม
โอ้โหนี่ ฟินนอ
ชมรมหรือประธาน
ฟินนอทำงานจริงๆ
ไม่ใช่ไม่ต้องละใครเป็นประธานชมรมเนี่ย
ครับไต่ดอยกำลังจิกอยู่ครับนะครับ
จำได้ดิ ตอนแม่มาชาติ
เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ช็อตอีกแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยมาก่อนครับปล่อยมา
นี่ครับ ชอนครับชอนครับนี่ อาร์ จี เอ็ม ครับนี่ครับนี่ดิ้นพลาดแล้วครับ อืมครับ ไต่ดอยเกี่ยวขึ้นมาแล้วครับนี่
โอ้โห
โอ้ครับ
ช็อตอีกแล้วครับ
นี่ครับนี่ดิ้นพลาดเลยครับนี่
เอา
ครับ
เอาปล่อยเลยปล่อยปล่อยเลย ครับคุณกุ้งครับคุณกุ้งถังขยะ <laughs> หมายถังขยะอยู่ตรงประจำเฝ้าถังขยะอยู่ประจำ กลางคืนก็ท้ายเรือ เอาแล้วครับอัดนะครับ อันนี้ หมายนี้กินตลอดครับ กุ้งปลาต้องต้องต้องเดินมาข้างหลังนะครับ ขึ้นตรงนั้นไม่ได้ ตะขอไม่ถึงครับ
เอานะครับได้
มามาเดินมาเดินมาครับ
เล่นครับ ปลาอะไรที่ตามเมื่อกี้เนี่ย
มาเดินตามมา
หมูกับหมูสี
อุดอุดรับไปแล้ว
พูดถึงผมเลยนะ
อ๋อหมูสีครับหมูสี ว่ายอมตาย ใหญ่ใหญ่
ยอดเอาแล้วพูดเอาแล้ว
โอ้เอาพี่อุด มาด้านนี้มาครับดูน้องน้องอุดเราครับโอ้โห เบาเบาเบาไม่ถ่ายเราชอบอัดใหญ่ชอบหนักหนักครับ
เดี๋ยวมันไม่ปักพึ่งเหรอ
หมุน
มันก็ไม่ปัก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปืดปืดเลยนะ ไอโฉมมั้งครับผมว่าไอโฉมแหละ ที่ที่ไต่ไต่บอกว่าจะมาอ่านไอโฉมอีกสักพักนึงอ่ะถึงจะมืด ใจเย็นนะครับระวังถูกเข้าใต้เรือนะครับ อือหือ มันปืดปืดลงไปใต้ท้องเรือใต้ดินน่ะ
ตามไปฝั่งนู้นนะครับรู้ว่าติดป่าติดกันเปล่า
โอ้ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหครับนี่เทพจุนครูครับหายเมาเลยครับ <laughs> ฮะโอ
พี่กุ้งครับอ่า
้ ไม่ขวางเลยเว้ย ปากครับน่าจะเป็นอังเกยว่าตัวนี้เพราะไม่วิ่งอะไร กลางวันหมายนี้ถูกมากครับเมื่อเย็นเนี้ยไม่ต้องทิ้งสมอเลยครับลอยเรือตกเลย กิน คุณกุ้งบอกหาตัวช่วยเลยอ่ะ แต่ตอนนี้มากลางคืนพอกลางคืนก็หยุดไปพักนึงครับพอน้ำเดินนะเอาแล้ว แต่สายปลาใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นเลยนะครับ ถ้าเป็นอังเกยยกขึ้นมาเลยนะครับ อ้าวไผ่สีทองจริงครับอังเกยครับลอยเข้ามาแล้วครับ สายใหญ่มากยกขึ้นมาเลยครับยกขึ้นมาเลยคุณกุ้งยกขึ้นมาเลยครับยกขึ้นมา โอ้โหครับ ไผ่สีทองครับไผ่สีทองครับ Golden Snapper ชั่วโมงนี้น่าจะเป็นอ่างเกย
อ้าวเป้า
น้ำเบาอะนะตอนน้ำเบาอะ เอาหน่อยเด้
ให้เดี๋ยวยกโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
โอ้โห
โชว์กล้องหน่อย
แต่ละตัวโอ้โหนี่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 
ไหนใครบอกใครบอกย้าย
ครับอังเกยครับ
ตัวอะไรตัวอะไรพี่อาร์ต อย่างใหญ่อย่างหนา
เดี๋ยว
เบอร์เบอร์เบอร์โดนหมดเลย
ตอนนี้เราเข้ามาในคลองครับ
อ่าได้ได้เนี่ยผูกไว้ได้ไม่ลืม
เกือบเกือบ
เอาสอดไปสอดไปมันมี
กำลังจะขึ้นฝั่งครับตอนนี้เอาปลามาเรือ
เอาใส่ใส่ไปเลยพ่อ ใส่ไปเลย